สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา 14:55 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสิริเพ็ญราชเจริญ ร้านสิริเพ็ญเบเกอรี่อำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทราและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายชิฟฟ่อนเค้กมะพร้าวอ่อนโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายชิฟฟ่อนเค้กมะพร้าวอ่อนในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเฝ้าด้วย นางวีนาอติการกุลร้านสายชนอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายทองม้วนไส้หมูหยองโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทองม้วนไส้หมูหยองในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเฝ้าด้วย ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำคณะผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในงานกาชาดประจำปี 2565 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย รองศาสตราจารย์สุวิทย์แซ่เตียอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนำคณะผู้บริหารคณาจารย์นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากสิทธิประโยชน์ในการจัดงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2565 โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย หม่อมหลวงประทินทิพย์นาครทัพกรรมการและผู้จัดการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการมูลนิธิสมจิตสุพรรณทัศน์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ในขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำนางสาวไตรทิพย์ศิวกฤษกุลและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแสดงคอนเสิร์ตการกุศลบรอดเวย์ครั้งที่ 2 เพราะรัก With Love เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยสมทบโครงการเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทย นายกฤษสัจพันโรจน์นายกสมาคมนักเรียนเก่าอำนวยศิลป์นำคณะกรรมการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายวิทัยรัตนากรนายกสมาคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนำคณะผู้บริหารสมาคมและผู้ชนะการประกวดกองทุนสำรองเลี้ยงชีพดีเด่นครั้งที่ 11 ประจำปี 2566 และการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลครั้งที่ 22 ประจำปี 2566 ชิงถ้วยและโล่พระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้ผู้แทนกองทุนที่ชนะการประกวดกองทุนสำรองเลี้ยงชีพดีเด่นและผู้ชนะเลิศการแข่งขันกอล์ฟการกุศลร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายยงยุทธวิริยะพานิชภักดีและคณะศิษย์เก่าวิชาเสริมสวยตัดผมวิทยาลัยเทคนิคสารพีจังหวัดเชียงใหม่เฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายอุปกรณ์เสริมสวยตัดผมเพื่อพระราชทานแก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม รายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จะทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิกนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT 2 HD ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.
องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยที่จังหวัดสุพรรณบุรี ที่สนามเฮลิคอปเตอร์สุพรรณบุรีอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีไปติดตามการเกิดวาตภัยในพื้นที่โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรายงานสรุปสถานการณ์และการให้ความช่วยเหลือแก่ราษฎร จากนั้นองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทาน 1,084 ชุดมอบแก่ผู้ราชการจังหวัดสุพรรณบุรีในอำเภอ 10 อำเภอและตัวแทนผู้ประสบวาตภัยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ราษฎรรวมทั้งตรวจเยี่ยมหน่วยแพทย์และแจกอาหารพระราชทานกับลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบวาตภัย 3 คนในพื้นที่ตำบลสนามชัยอำเภอเมืองอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งทั้งนี้วันที่ 25 เมษายน ถึง 22 พฤษภาคม 2567 จังหวัดสุพรรณบุรีเกิดเหตุวาตภัยจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงและลมใต้กำลังปานกลางพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมภาคกลางเกิดฝนตกและลมกระโชกแรงเป็นบริเวณกว้างทำให้บ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายใน 2 เทศบาลเมือง 75 ตำบล 16 ชุมชน 259 หมู่บ้าน รวม 1,084 ครัวเรือน
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์เพื่อติดตามการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2567 โดยได้ตรวจเยี่ยมชมรมนักศึกษาในความร่วมมือระหว่างมูลนิธิธัญรักษ์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีกับมหาวิทยาลัยจัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันมะเร็งเต้านมพร้อมรับฟังแนวทางการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาท้องถิ่นที่สอดคล้องกับบทบาทภารกิจตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏซึ่งทางมหาวิทยาลัยมีวิสัยทัศน์ในการเป็นมหาวิทยาลัยพลังของแผ่นดินในการพัฒนาท้องถิ่นสู่สากลปี 2567 ได้รับการจัดสรรงบประมาณเพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่ 10 โครงการหลักในพื้นที่เป้าหมายจังหวัดนครสวรรค์และอุทัยธานีเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจฐานรากส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของชุมชนสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาและพัฒนาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นจากหิ้งขึ้นสู่ห้าง พร้อมกันนี้รับฟังกระบวนการยกระดับสมรรถนะภาษาอังกฤษให้แก่นักศึกษาทั้งในระดับมาตรฐานกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและจุดเน้นเฉพาะสาขาที่ต้องมีสมรรถนะเฉพาะทางเป็นพิเศษและรับฟังบรรยายสรุปการยกระดับกระบวนการผลิตครูของมหาวิทยาลัยตามรูปแบบการผลิตบัณฑิตและพัฒนาครูฐานสมรรถนะซึ่งสภาคณบดีครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศได้ร่วมดำเนินการตามมาตรฐานผ่านการยอมรับจากสำนักงานเลขาธิการครุสภาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นอกจากนี้ยังได้เยี่ยมชมการยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะครุศาสตร์ที่เน้นการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในกระบวนการผลิตครูมืออาชีพคณะเทคโนโลยีการเกษตรและเทคโนโลยีอุตสาหกรรมที่มีจุดเด่นในการผลิตกำลังคนเพื่อตอบโจทย์การพัฒนาประเทศด้านระบบโลจิสติกส์และระบบการขนส่งจนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับชาติด้านการออกแบบหัวรถจักรไฟฟ้า TRRN Railway Challenge 2024 จำนวน 5 สาขา
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานี1ของมูลนิธิชัยพัฒนาแก่เกษตรกรผู้ประสบปัญหาภัยแล้งในจังหวัดเชียงราย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานี1ของมูลนิธิชัยพัฒนาจำนวน 133,035 กิโลกรัมแก่เกษตรกรและราษฎรกลุ่มเกษตรนาแปลงใหญ่จำนวน 549 ราย 29 หมู่บ้านจาก 3 ตำบล ได้แก่ตำบลครึ่ง ตำบลห้วยสอ และตำบลสถาน อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ซึ่งประสบปัญหาภัยแล้ง ครอบคลุมพื้นที่เสียหาย 8,869 ไร่ โดยมีนายดนุชาสินทวานนท์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมเทศบาลตำบลห้วยซ้อ อำเภอเชียงของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีรับสั่งให้มูลนิธิชัยพัฒนาผลิตพันธุ์ข้าวเพื่อสำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ มูลนิธิชัยพัฒนาจึงมอบหมายให้ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจังหวัดเชียงรายเป็นผู้ดำเนินงานผลิตพันธุ์ข้าวปทุมธานี1พื้นที่ภาคเหนือโดยมีเกษตรกรในตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเข้าร่วมโครงการผลิตพันธุ์ข้าวพระราชทาน